มันเป็นเรื่องง่ายที่จะปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยที่ไม่ต้องหวนคิดถึงมันอีกครั้งหนึ่ง ใบหญ้าสีเขียวส่องประกายแสงจากดวงอาทิตย์และตัวเธอ ซองโยฮันจากห้องที่แปด เธอเคยอยู่ที่นี่ เอาละครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอยินดีต้อนรับสู่ช่อง Poom338_Gaming โดยนี่ก็จะเป็นคลิปแรกอย่างเป็นทางการของช่องเราเลยนะครับ เกมที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือเกม White Day จากเกาหลี เกมในตำนานหนีภารโรงที่เขาว่าหลอน มาดูซิว่าจะหลอนจริงไหมเกมนี้ โดยที่ผมจะเล่นก็เป็น Mod ภาษาไทย แปลไทยโดย MisterTime นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เอ้ย เวลา เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า มา เล่นเป็นปกติก่อน เอาง่ายๆ ไม่ยาก ไม่ยากมาก โอเค เริ่มกันเลย เปิดมาก็เจอลูกกรง เอ้ย ประตู ประตูโรงเรียน ผมแค่อยากจะเอาของขวัญมาให้เธอ และไดอารี่ที่เธอลืมไว้ โห ห่อมาอย่างดีเลยนะเนี่ย มีกรแต่ไม่ล็อกกรนี่นะ เปิดเข้าไปได้เลย โรงเรียนแบบไหนนี่ อืม มีระบบออโต้อีกต่างหาก อ้าว ใครแอบมองเนี่ย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย อ่า มาทำอะไรดึกๆขนาดนี้ สี่ทุ่มเดะ แต่ว่าผมกลับถูกกลืนกินโดยโรงเรียนแห่งนี้ โอ้ โรงเรียนมีปากด้วยเหรอเนี่ย มา ไฟแช็กจะดับถ้าคุณวิ่ง ทริคเล็กๆน้อยๆในการเอาตัวรอดสินะเนี่ย โอ้ มันเจียบหลอนนะครับเนี่ย เสียงเดิน ใครเดินเข้ามา คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เพิ่งมาครั้งแรกเอง โอ้ เปิดให้ปิดให้อีก อะไรจะมารยาทดีขนาดนี้ งงเลย มา เข้ามาแล้ว อาคารหลักแผนกที่หนึ่ง สิบสาม มีนาคม สี่ทุ่มหนึ่งนาที โอเค โอ้ ตารางสอบปะเนี่ย ภาษาเกาหลีหมดเลย อืม มีการแนะนำการล้างมือ ออกกำลังกาย วิ่งและย่อง โอเค พอรู้อยู่อันนี้ อืม โดยหลักๆก็ภาษาเกาหลีหมดเลยนะเนี่ย แน่นอนสิ ก็เกมเกาหลีอะเนาะ ฉันควรไปห้องเรียนที่แปดก่อน เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย มาไม่ถึงไหน เริ่มแล้วเหรอ ใจเย็นๆ เอกสารเพื่อหาข้อมูลได้ต่างๆทั่วโรงเรียน โอเค อะไรอะ ตู้นาฬิกา โอ้โห เสียงยังหล่อเลยแค่เปิดนะเนี่ย ไม่น่ามีอะไรปะ แค่บอกเวลา เอ๊ะ ไปกันต่อ ฟึบฟึบฟึบ จุดเซฟ จัดไป อันนี้สินะ ใช้อันนี้เหรอ ปากกาเคมี อืม หยิบมาดิ กดอะไรหยิบอ่ะ อ๋อได้แล้ว สำรวจก่อนละกัน มีเมลด้วย โอเค ไหน คืออะไร เอกสารอะไร ลองสิ สถานะการบำรุงรักษาอาคาร ณ วันที่ เก้า มีนาคม การติดตั้งโคมไฟข้างเวิร์กช็อปมีกำหนดจะแล้วเสร็จในวันพรุ่งนี้ โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้จัดเครื่องมือและบันไดทั้งหมดให้เรียบร้อยหลังการใช้งาน สายไฟของเวิร์กช็อปอยู่ระหว่างอยู่ระหว่างการซ่อมแซม ถึงคนงานกรุณาอย่าปิดวาล์วไอน้ำของหน้าต่างระบายอากาศ โอเค ได้เลยพี่ ผมจะไม่ปิดนะ โอ้ บรรยากาศค่อนข้างเก่า อันนี้อะไรอะ โต้ตอบได้ คลิกที่ไอคอน ไหนมีอะไร ดูสิ ไม่มี มีรูอยู่ฉันไม่เข้าใจจุดประสงค์ของมันเลยน่าเสียไว้ทำอะไรนะ เดี๋ยวก็รู้แหละ ปล่อยไว้ก่อน ห้องนี้มีอะไร ลองสำรวจดูหน่อย โอ้อย่างมืดเลยมืดตื้อๆเลย โอเคไอเทมรักษา โอ้โหเลือดต้องลดเอ้าเสียงอะไรอ่ะ จะไม่เห็นอะไรเลยมันมืดเกินไป โอเค ไม่มีปัญหาเปิดไฟก่อนก็ได้งั้น ต้องเปิดไฟก่อนสินะ อึ๊บโห เสียงแม่งก็หลอนทุกอย่างเลย อะไรทำไมมันหันเอง เกิดอะไรขึ้น เป็นไรอ่านเอกสารนี้ก่อน บันทึกจากประธานกรรมการบยองแทคิม พอเธอครูถึงเอาตัวทำละลายเคมีไปจากฉันฉันคิดว่าเขาโกรธกับเรื่องในครั้งนั้นมาก ที่เธอทำมันหกไปทั่วสวนและทำให้ต้นไม้ตาย ตอนนี้ฉันควรจะทำยังไงดีพรุ่งนี้ฉันมีเรียนวิชาเคมี เธอต้องรับผิดชอบเรื่องนี้เธอต้องไปขอร้องเขาหรือไม่ก็ไปเอามันเองจากตู้เซฟในห้องเก็บของโรงยิม ยังไงก็ตามเด็กๆบอกว่าเขาขี้ลืมมากเขาจึงซ่อนเหรียญรางวัลที่ได้มาไว้ในห้องเก็บของและใช้เป็นรหัสผ่านสำหรับตู้เซฟด้วยโอเค รหัสผ่านสำหรับตู้เซฟก็คือ เหรียญรางวัลที่ซ่อนไว้ในห้องเก็บของสินะ โอเค นี่แหละข้อมูลชั้นยอดไม่รู้ใช้ตรงไหนเหมือนกันนมถั่วเหลืองเอามาเลย ยังไม่ต้องใช้นะยังไม่มีอะไร เช็คหน่อยตรงนี้เปิดได้โอเค ไม่น่ามีอะไร นิตยสารโรงเรียน โอเคสวยอยู่ อืมใครอยากมาก็มาได้แล้วเนี่ย โรงเรียนนี้พร้อมรับนักเรียนทุกคน พร้อมสอน บรรยากาศน่าเป็นมิตร อุ้ยเสียงอะไรอีกแล้ว เฮ้ย ฉันคิดว่ามีคนอื่นอยู่ในโรงเรียนเหรอ จะมีคนอื่นได้ไงเวลานี้ ถ้าเรามาทำอะไรในเวลานี้ นั่นสิน่าสงสัยจังเลยเปิดไฟก่อน โอ้ใครเนี่ยโคตรหล่อเลย หล่อเหมือนคนเล่นเหมือนกันนะเนี่ย ก็ไม่ใช่ดิคนเล่นหล่อกว่าอะหยอกหยอก ปากกาเคมี ใช้เขียนบันทึกโอเคอันนี้เอาไว้เซฟใช้อย่างประหยัด บุหรี่ใครมันเอาบุหรี่มาในห้องน้ำวะเนี่ย เออ เด็กไม่ดีเลย ไม่ใช่เราแน่นอนอุ้ย ไม่โถส้วมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยเฮียอ๋ออ๋อตกใจอ๋อมันซ่อนแบบนี้ได้สินะโอ้ คิดว่าผีมา โอเคโอเคแค่นี้ตกใจไปได้เราอย่างนี้ก็พอรู้แล้วว่าถ้าจะหลบผีต้องหลบในห้องน้ำ ห้องลมเหรอ โอเค ห้องน้ำหญิง มาสำรวจซะหน่อย ไม่น่ามีใคร ไม่มีจริงๆ อันนี้คืออะไร ตู้กดผ้าอนามัยหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทิชชู่ vending machine อ๋อ ตู้กดทิชชู่ โอเค ไป ไปกันต่อ นี่อะไรอ่ะ คำแนะนำในการรับนิตยสาร นี่คือประกาศจากกิจการนักเรียน หากยังไม่ได้รับนิตยสารโรงเรียน กรุณามารับได้ที่ห้องเรียนหก นักเรียนใหม่และนักเรียนที่ย้ายมา จะได้รับการสนับสนุนเป็นพิเศษ ใช้สำ ใช้รับสำเนานี้ เนื่องจากมีข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนและแผนที่โรงเรียน โอเค ห้องเรียนหก ไม่รู้ไปไง กด เอ็ม เหรอ ดู ไม่กดดูไง ดูไหน แผนที่ห้องเรียนหก อ๋อ เวิร์กช็อป โอเค ห้องทะเบียนอยู่นี่ ไว้ค่อยนะ ไปดิ อ้าว มีผู้หญิงสองคนในยามวิกาล เขามาทำอะไรกันนะ
Hmm.
อืม จะ เข้าไปยังไงกันนะ
How do we get in? Yeah.
ใช่ฉันคิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงดี
I wonder how we can do it. <gasps>
ฮะ ตกใจอะไร คนหล่อขนาดนี้
Oh my.
โอ้ บ้าจริง
You totally startled me just then.
นายทำให้ ฉันตกใจนั่นเนี่ย หืม พวกเธอก็ทำให้ฉันกลัวเหมือนกัน โทษที ฉันไม่รู้ว่าพวกเธออยู่ที่นี่ พวกเธอก็ทำให้ฉันกลัวเหมือนกันนั่นแหละ โอ้ สายตาคนข้างขวานี่อย่างแรงเลย
Oh, I've seen him.
โอ้ ฉันเคยเห็นเขานะเขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
He's a new transfer student. Hmm,
อืม งั้นเหรอ
really?
หล่อใช่ไหมล่ะ
Anyway, I'm leaving.
เดี๋ยวฉันต้องไป แล้วไว้เจอกันนะ
See ya.
ไปไหนเวลานี้ มีมองซะด้วย เดินมาจะหาเรื่องแล้วเปล่าเนี่ย
I'm Sung Ah Kim, homeroom eight.
ฉันซองอาคิ มจากห้องแปด เฮ้ย ห้องแปด น่าจะห้องเดียวกับผู้หญิงคนนั้นแน่เลย อ่า ฉันฮีมินลี ห้องแปดเหรอ โซยงอันก็อยู่ห้องเดียวกับเธอใช่ไหม เขาแนะนำตัวมาแล้วก็แนะนำตัวก่อนนะครับ อันนี้
Hmm, this was out of the blue.
อืมนี่ก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน แต่ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะ
But it's nice to meet you. So, why did you come to school at this hour?
แล้ว นายมาทำอะไรที่โรงเรียนในเวลาแบบนี้ล่ะ โอ้โห แล้วเธอก็มาทำอะไรแบบนี้ล่ะ นั่นไม่ใช่เรื่องของเธอสักหน่อย เออ ฉันลืมบางอย่างไว้น่ะ ตอบนี้ดีไหม อ๋อ ไม่เอาดีกว่าแรงไป อันนี้แล้วกัน
Yeah?
จริงเหรอ
I'm glad that you're here.
ดีจริงๆที่นายอยู่ที่นี่
You are going to help me out.
นายต้อง มาช่วยฉัน ช่วยอะไรเวลานี้ โอเค แล้วจะให้ฉันช่วยเรื่องอะไรล่ะ ไม่ ทำไมฉันต้องช่วยเธอด้วย เราเป็นคนดีนะครับทุกคน โอเค
Hmm,
อืม
just something.
ก็นิดหน่อยน่ะ ตามมาสิ
Follow me.
ได้เลยเจ๊ เจ๊นำเลย เดี๋ยวผมตาม เจ๊เปิดผมตาม ทำเรื่องอะไร เนี่ยกลาง
Ji-hyun and I didn't know what we were gonna do.
คืน จีฮอนกับฉันไม่รู้จะทำยังไงกันดี
Goodness, a guy like you showed up.
ขอบคุณพระเจ้าที่นายมา โอ้ พระเจ้าส่งฉันมาเหรอเนี่ย
Definitely have what it takes to help me.
ไม่ว่ายังไงนายก็ต้องช่วยฉัน โอ้โห นี่มันบังคับกันชัดๆเลยนะเนี่ย
Oh, you're so annoying!
เออ อันนี้โคตรน่ารำคาญ เฮ้ย รีบเดินไปเถอะ โทษทีนะ โทษที โทษที เดินไปเถอะ ไปยังไง แตะไม่ได้ด้วย หยิ่งซะเหลือเกิน คนนี้ เอ๊ะ อะไร อ๋อ กด กด ซี มันหันหลัง โอเค โอเค เข้า cutscene ห้องน้ำหญิง ข้ามาทำไมห้องน้ำหญิง
Welcome!
ยินดี ต้อนรับ
First time in the girls' bathroom?
ครั้งแรกที่ได้เข้ามาห้องน้ำหญิงใช่ไหมอ๋อเมื่อกี้เพิ่งเข้ามาอยู่ โอเค แล้วเธอต้องการให้ฉันช่วยแบบใด งั้นฉันจะยืนอยู่อย่างนี้จนกว่าเธอจะทำธุระเสร็จไหมเอานี้แล้วกัน ให้ช่วยอะไรเนี่ยรีบบอกมาสักที
Why?
ทำไมล่ะ
Worried I want something weird?
กูว่าฉันจะทำอะไรแปลกๆเหรอ นั่นสิ
I left my book in the home ec room.
ฉันลืมหนังสือไว้ในห้องเรียนน่ะ แต่ฉันเข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันล็อก
I can't get in because it's locked. I happen to know that the keys are in the auto shop classroom,
แต่ฉันรู้ ว่ามันมีกุญแจ อยู่ที่ ห้องเวิร์กช็อปแล้วมันก็ล็อกเหมือน กัน
but it's locked as well.
อืมก็รอพรุ่งนี้ก็ได้แต่นาย
But you
ต้องคลานไปตาม
can crawl through that vent up there
ช่องลมเพื่อเอากุญแจมาให้ ฉัน
and get me the keys.
โอ้เด็กไม่ดีสุดๆเลยแบบนี้ ไม่ทำให้ได้ไหมเธอก็ทำเองสิ
You want me to do it myself?
นายอยากให้ฉันทำเองงั้นเหรอใช่ โอเคมันบังคับเราก็ได้ก็ได้
Thank you.
ขอบคุณนะ
I knew that you'd help.
ฉันรู้อยู่แล้วว่านายต้องต้องช่วย
Hmm. We'll need a ladder,
อืมเราต้องมี บันได
and we'll also need some sort of cutting tool.
แล้วก็ต้องมีครีมตัดลวดด้วย ทำไมนายไม่ลองไปหาดูล่ะโอ้โหแม่ ง
Why don't you look around?
จอมใช้ชัดๆเลยยายคนนี้ เห็นหน้าครั้งแรกก็ใช้แบบนี้เลยเหรอกล้าได้ไงเนี่ย เรามันเด็กใหม่ไฟแรงเลยนะนักเรียนใหม่เลยมาใช้นักเรียนใหม่อย่างนี้เกเรแน่นอนผู้หญิงคนนี้เฮ้ย มีอะไรข้างล่างด้วย มีอะไรจ๊ะ ดูสินกกระดาษ นกกระดาษที่ทำด้วยกระดาษโอริมากามิสีดำอะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อนน่าจะเป็นประโยชน์ อ๋อนั่งยอนั่งยอยาวเลย ยืนยืนไงอ่ะ อ๋อ กด spacebar โอเค โรงเรียนมันก็มืดแล้วนะเขาไม่ปิดไฟเหรอเขาเปิดทำไมเนี่ย นี่นะครับเจอครีมแล้วครีมตัดลวด ได้มาอย่างหนึ่งต่อไป น่าจะต้องเอาบันไดไปด้วย ซื้อได้ไหม ไหนลองดูสิซื้ออะไรได้มั่งฉันไม่มีเหรียญโอ้จนจังเลย แค่ไม่กี่บาทเองเนี่ยไม่พกเลยเหรอมาโรงเรียนได้ยังไงเนี่ย เครื่องมือเครื่องมือเต็มเลยเสียงอะไรอ่ะ ตึกๆนิดหน่อยอย่ามาหลอกกันเลย มีเครื่องมือหลากหลาย ก็จิบหยิบอะไรสักอย่างไปแงะประตูแม่งเลย บันทึกจากพื้นที่ก่อสร้าง งานซ่อมแซมระบบแสงสว่างในชั้นหนึ่งของอาคารหลัก การเดินสายไฟที่ห้องเวิร์กช็อปเป็นงานที่ใหญ่กว่าที่คาดไว้ จึงได้ขอให้มีการเรียกคนงานก่อสร้างมาเพิ่มมากขึ้น และจำเป็นต้องถอดช่องระบายอากาศที่เชื่อมระหว่างห้องเวิร์กช็อป ห้องคหกรรมศาสตร์และห้องน้ำออก โอเค ครับพี่ รับทราบแล้ว โอเค ไอ้ซัด มีอะไรอ่ะ รับดี รับดี เออ ไม่แน่นี่หว่า มีอะไรตรงนี้ด้วย เหรียญ เหรียญ เหรียญที่ออกโดยโรงเรียน คุณสามารถใช้ได้ที่ร้านค้าของโรงเรียนหรือตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ ไหนลองหน่อย มีกี่เหรียญอะ ดูได้ไหม ซื้ออะไรได้มั่ง เอาน้ำมาหนึ่งมา เออ ใช้เลย อ้าว อ๋อ ได้เหรียญเดียว ได้น้ำขวดหนึ่ง โอเค กาแฟกระป๋อง ช่วยเพิ่มคาเฟอีน แต่การดื่มมากไปอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ไม่ดี โอเค จะจำไว้ ไปกันต่อ รีบจำเลยทีนี้ ไม่น่ามีอะไรหรอก เออ ใจเย็น เพิ่งเริ่มเกมเองนะ อย่าเพิ่งมีอะไรเลย เรามาแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่มาทำอะไรก็ไม่รู้ตอนกลางคืน เราไม่ใช่คนไม่ดีหรอก แค่เอาของมาคืน แค่แต่ตอนเช้าก็มาได้นะ ไม่รู้มาทำไมตอนกลางคืนเหมือนกัน <laughs> นั่นสิมาทำไม ไม่ใช่โจรแน่นอน โจรห้าร้อย ตัดก่อน ตึก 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 ตัดแป๊บเดียวห้าวิเสร็จ โคตรเก่งเลย พระเอกเรา ช่างเก่าเปล่าวะ หรือว่ามือยื่นได้ด้วย ทำไงต่อ อ๋อ ต้องกดด้วย โอเค เข้าไปเลย ช่องลม บรรยากาศในช่องลม เป็นของคู่กันกับเกมผี ใช่ไหมล่ะ เรารู้นะ อ้าว ข้างคาซีนมีอะไร เฮ้ย มีคนนอกจากเราด้วย เฮ้ย ผ่าน ผ่านลงทำไมโหดจัง นี่นะครับ ผลของการที่มาแอบเข้าโรงเรียนตอนกลางคืน เอาไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว <laughs> มันก็ไม่น่าทำแบบนี้ปะวะ โอ้ภารโรงที่นี่ มันใช่คนบอกว่าวะเนี่ย หรือใครฆาตกรหรือเปล่า ลากเข้าห้องเลย โหดเกิน แล้วผู้หญิงคนนั้นก็อยู่ตรงห้องน้ำด้วยไม่เห็นเหรอ <laughs> โอ้ตรงนี้เหรอมั้งวาวที่บอก อย่าปิด อย่าปิด แล้วเราไม่สน ไปไม่ได้หรอกตรงนี้ ไปทางอื่นแล้วกัน อ๋อ ต้องมาปิดตรงนี้สินะ จัดไป ไป หมุนปิ้ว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  โอเคเสร็จ ปิดวาล์วแล้ว ตรงนี้ตัน ตรงนี้มีอะไร ข้างล่างเป็นห้องอะไรสักอย่าง งั้นเราไปตรงนี้ มีแมงมุมมันทำรังตรงนี้ด้วย อ๋อ เราเดินแล้วมันพังอยู่นะทุกคน ตรงนี้ห้องอะไรเนี่ย ห้องครัวหรือเปล่า มีเตาด้วย อันนี้ห้องอะไร ห้อง ก็ห้องเดียวกันนั่นแหละ ตรงนี้ก็หมุนปิ้ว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  ปิดวาล์วแล้ว ไปได้แล้วแน่นอน อย่างนี้ ไปไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ใช่ไหมล่ะ ทุกคน อืม ถึงแล้ว ตัดลวดต่ออีก ตึก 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 โอเค ลงกันเลยนะ ค่อยๆนะเฮ้ยเข้าคลาสสิกแล้วอ้าวมีอะไรอีกแล้วเนี่ยตึงตึง อะไรเฮ้ยเสียงเหี้ย หูหลอนเกิน แม่ง ตึง โอ้สัญญาณการขโมยไหมเนี่ยเราไม่ใช่ขโมยนะใจเย็นๆนะ มันจะอัญเชิญผีไหมเนี่ยอันเนี้ยไม่มีผีหรอกเนาะมีออกมาก็ตายเลย ทำไง คือไฟอะไรเนี่ย บันทึกจากวิศวกรติดตั้งสายไฟที่มีอยู่เดิมมันเบี้ยวและขึ้นสนิมอย่างรุนแรง น่าจะใช้เวลาอีก สองสาม วันเพื่อแก้ไขปัญหานี้ ไม่ทราบสาเหตุของการขึ้นสนิม ถ้าการขึ้นสนิมทำให้เกิดการโอเวอร์โหลดจนทำให้สัญญาณเตือนดังสามารถปิดเครื่องชั่วคราวได้โดยการต่อปลั๊กไฟสายที่สามและสี่โอเคต้องต่อปลั๊กไฟสินะ เราก็มันวิศวกรไฟฟ้าซะด้วยสิ โอ้ยยังเรียนไม่จบเลยปีสองเอง ไม่รู้ละวิศวกะไปก่อนตอนนี้ ทำไง บอกผมสามกับสี่สามกับสี่ ทำไงอะ เอาแล้วสายมั่ว สายมั่ว โอ้โหแม่งมั่วชิบหายเลยสามกับสี่ โอ้ย โอเค เสร็จแล้ว มา รอดแล้วเรา อ๋อคิดว่ามีผีออกมาไม่ใช่นะ ตกใจหมด แต่ อย่าติดติดดับดับเลยเฮีย หม้อแปลงเหรอหม้อแปลงเยอะจังเลยตรงนี้ โทเค็นโลหะโทเค็นไม้ที่มีสัญลักษณ์โลหะอยู่ มันให้ความรู้สึกโชคดีโชคดียิงเปล่าไล่ผีได้ไหมอ่ะ อ๋อได้กุญแจละต้องนี้ไปให้ผู้หญิงคนนั้นสินะไปเลย นี่เปิดได้ไหม ไม่ได้ประตูไม่เปิดตรงนี้อะไรอ่ะ แม่พิมพ์เอ้ยที่ปั๊ม โอเค ไม่รู้ทำไมทำไม อาจจะมีประโยชน์ในอนาคต โอ้อย่าปิดเลยเปิดนั่นแหละดีแล้ว เขาสิเย้ยแม่งมาล่อ
Oh.
หลอกกันอย่างนี้เลยเหรอ อืม อ่ะเอาไป
Huh. Not bad.
ไม่ไม่เร็วนี่
Thanks a lot.
ขอบคุณมากนะจ๊ะ ไม่เป็นไรทีหลังไม่ต้อง ตรงนี้ มันอันตรายนะฉันคิดว่าการพาโลงต้องบ้าไปแล้วแน่ๆครั้งหน้าทำมันเองนะ โอ้ยเตือนหน่อยก็ดีระวังโดน
You're not trying to scare me, are you?
นี่นายไม่ได้ พยายามที่จะทำให้ฉันกลัวใช่ไหม
I'm not that gullible.
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
Oh, but did you know?
โอ้แต่นายรู้ไหม
This school
โรงเรียนนี้น่ะ
used to be a hospital during the Korean War.
เคยใช้เป็นโรง พยาบาลมาก่อน นะตอนช่วง สงครามเกาหลี
Rumor has it the whole school is haunted
เขารู้ว่ามีผีสิงในโรงเรียนนี้
because so many people died here during that time.
พอในช่วงนั้นมีคน ตายที่นี่เป็นจำนวนมากโอ้เฮี้ยนแน่เลย
Maybe the rumor's true.
ไม่แน่ข่าวลืออาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะ
I mean, especially
โดยเฉพาะ ตอนกลางคืนแบบนี้
on a night Boo!
แฮ่โอ้ย
Did I scare you?
มันขี้หลอกเนี่ยน่าจะทำให้ นายกลัวไหมเนี่ยเดาว่านายคงไม่ชอบเรื่องผีสินะ
I guess you don't like ghost stories, huh?
แน่นอนไม่ชอบอยู่แล้ว กลัวมากเลย
Oh, the doors are probably all locked by now.
โอ้ ตอนนี้ ประตูน่าจะล็อกหมดแล้วนะ เอาออกไงเฮีย
They lock all the doors after ten.
เขาจะล็อก ประตูหลังสี่ทุ่ม
Except for the lecture hall lobby, that is.
ยกเว้นล็อบบี้ห้องบรรยายเหรอ
If we want to leave, we have to go to the lecture hall.
ถ้านายออกจาก อยากจะออกไปเราก็ต้องออกไปทางห้องบรรยาย
You know the new building, lecture hall, and here are all connected, right?
นายรู้ใช่ ไหมว่าอาคาร ใหม่ห้องบรรยายและที่นี่ มันเชื่อมต่อกันน่ะ ไม่รู้เว้ย เพิ่งเป็นเด็กใหม่เข้ามาเนี่ย
Here.
เอานี่
This is the key to that hallway there.
มันคือกุญแจ ห้องทางเดินอะ นายเปิดเองได้ใช่ไหม
Could you open it on your way out?
เปิดได้แหละ เดินไปเปิดได้อยู่
Go ahead.
นายไปได้แล้ว
I still have something to do.
ฉันไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องทำ หมดประโยชน์ก็ไล่กันอย่างกับหมูกับหมาเลย ไม่รู้จักกันแล้วทีนี้ กุญแจได้มาละ
Huh?
เออ
You didn't leave yet?
นายยังไม่ไปอีกเหรอ ไม่ไปด้วยกันเหรอ ที่นี่น่ากลัวนะ โอเค อุ้ย ห้องนี้ ห้องที่คนนั้นอยู่ ใช่ไหม ภารโรง วิปริต อย่าออกมานะเว้ย ออกมาก็เพ่นราบแล้วทีนี้ เออ เหี้ยเอ้ย ถ้าคุณเข้าใกล้ประตูที่เปิดอยู่ จะปรากฏขึ้น อย่ามาหลอกกันได้ไหม เปิดเลย ฉันปลดล็อกมันได้แล้ว ไปต่อ โอเค นี่ก็จะไปอีกทางหนึ่งแล้วนะครับ ไหนดูหน่อย ตรงนี้น่าจะล็อกเหรอ อืม โอเค มี สอง เอฟ ด้วย ไว้ก่อน อาคารใหม่ห้องประชุม ก็อยู่ไหน อาคารหลัก อาคารหลักสอง อยู่นี่ หอประชุม โห แมปก็ กว้างๆนิดหน่อยแหละนะ โอเค เดี๋ยว save ก่อน ยังไม่ได้ save เลย ปึ๊บ เออ อ๋อ ไม่มีอะไร เด็กเกาหลี ที่ภาพค่อนข้างสมจริงนิดหน่อยนะ ตกลงบันทึกเลย โอเค อ่า ก็สำหรับ part แรกก็จะจบลงไว้ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บะบุย